ถ่ายอะไร ถ่ายหน้าคนทำด้วยเหรอ เห็นหน้าใช่ไหม
เออ
ดูขา ดำไหม เอาให้เห็นนี่นะ
ไม่ดำ
อย่าให้เห็นอันนั้นนะ
เนี่ย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องใช้แม็กเย็บเล่มตรงนี้ก่อน 3 จุดแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ค้อนหรือใช้อะไรก็ได้เคาะให้แม็กตรงนี้เข้าไป ให้มันเรียบๆ อย่าให้มันนูนออกมา จากนั้น ก็ใช้กระดาษโฟโต้นะคะ ทำเป็นสันเนี่ยแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำแบบนี้ ขั้นตอนการทำนะคะ ตรงนี้ก็คือ อันดับแรก ใช้กาวสองหน้าหรือว่าเยื่อกาวเนี่ยแบบบางๆนี้นะคะ ติดเข้าไปตรงนี้ก่อนมุมนี้ นะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดวัดขนาด ของสันตรงนี้ เราจะวัดเผื่อออกมา 1 มิลนะคะ อย่างเช่นอันนี้เราวัดได้ 2 มิล แล้วเวลาเรานำมาวัดทำเป็นสันออกมา เราจะบวกเพิ่มไปอีก 1 มิลค่ะ ก็จะกลายเป็น 3 จุดวัดนะคะ 3 จากนั้นก็ ใช้สันนะคะคัตเตอร์ด้านที่ไม่คมกรีดฝั่งนี้ก่อน กรีดด้านนี้ แล้วก็กรีดตรงที่เราวัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ กรีดแบบนี้ แล้วก็ใช้เยื่อกาว ติดอีกฝั่งหนึ่ง ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดนะคะ ตรงที่เราใช้สันคัตเตอร์
ติด ติดด้านเงาเงามันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ด้านเงาเงานะ
เอาด้านเงาขึ้นนะคะ
อืม
นะคะ จากนั้นก็ เป็นการขั้นตอนการติดปกหน้าปกหลังนะคะนี่เป็นปกที่เราทำมาแล้วด้านหน้า เวลาติดให้ระวังนะคะ ให้มันชิดๆตรงนี้ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลัง ด้านเงาขึ้นนะคะ ถ่ายอะไร ถ่ายหน้าคนทำด้วยเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
นี่เราก็จะได้แบบนี้
อืม
นะคะ นี้เสร็จแล้ว เราจะเอาเข้าเล่มตัวนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำการต่อปก แล้วก็ใส่สันปกก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการเข้าเล่มตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะแต่เราต้อง เอาปกเนี่ยไปเคลือบด้วยแผ่นใสก่อนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันซีดมันจางไวนะคะพอเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นการเคลือบค่ะโดยใช้ แผ่นสติกเกอร์ใสแผ่นใหญ่นะคะ1แผ่นก็แบ่งครึ่งนะคะใช้ระบบ อัตโนมือนะคะก็จะถูๆไปแบบนี้
สุดยัง
โอเค พอเราเคลือบด้วยสติกเกอร์ใสแล้วนะคะมันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะต่อไปเป็นขั้นตอนของการเข้าเล่มนะคะ ขั้นตอนการเข้าเล่ม ใช้นี่นะคะกาวสองหน้าหรือเยื่อกาวนี้นะคะ ติด รูด เทคนิคแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะคนไหนที่คล่องแล้วก็หาเทคนิคที่ตัวเองทำได้สะดวกได้เลยแต่ขั้นตอนการทำวิธีการทำก็จะรูปแบบประมาณนี้
ใช้แค่กาวสองหน้ามันจะอยู่ใช่ไหม
ถ้าเกิดเล่มไม่หนามากก็อยู่ค่ะ แต่ถ้าหากแบบกลัวมันไม่อยู่เราก็สามารถเอากาวลาทิตอัดตรงนี้เข้าไปเพิ่มได้
อืม อืม
บางคนอาจจะไม่ใช้กาวสองหน้าติดตรงนี้ก็ได้ใช้กาวสองหน้าติดขอบ
อืม
ที่ขอบงาน
อืม
สองฝั่งก็ได้ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนหรือความถนัด
อืม
จากนั้นนะคะลอกจะเห็นว่าตรงกลาง ตรงช่วงสันนี้ มันไม่มีกาวเราใส่นี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันติดงานของเราให้มันแบบ แน่นหนามากขึ้นเพิ่มความแน่นหนา แล้วนะจ๊ะ ดูด้านหน้าด้านหลังให้ดีนะคะ วางอันนี้คือด้านหน้านะคะ
อืม
นะคะได้แบบนี้พอด้านหลัง ต้องวัดมา ใช้ผ้าหรือทิชชู่ นะคะรีดรีด อันนี้ในกรณีที่แบบว่าเราด่วนนะคะ หรืองานเราแบบชิ้นเล็กๆน้อยๆ ที่เราต้องใช้ภายในโรงเรียนไม่ถึงกับขั้นต้องแบบว่า เป็นทางการส่งเขตอย่างเงี้ย นะคะ งานแบบครูบ้านๆนะคะ งบน้อยสไตล์ครูงบน้อยนะคะ นี่ก็จะเสร็จแล้ว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย